ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ตลอดช่วงระยะเวลาของสงครามรัสเซียรบยูเครน 3 ปีข้อตกลงแรกที่เรียกได้เลยว่าเป็นขั้นที่1นะครับผมที่จะนำพาไปสู่สัญญาแห่งสันติภาพระยะยาวก็มาถึงแล้วในเมื่อวันที่ 23 มีนาที่ผ่านมาในระหว่างการประชุมที่ซาอุดิอาระเบียคณะผู้แทนสหรัฐได้พบปะกับคณะผู้แทนจากประเทศรัสเซียที่กรุงริยาดเพื่อเจรจาแนวทางในการสงบศึกซึ่งสิ่งแรกที่มีการ confirm ออกมาแล้วว่าจะปฏิบัติได้จริงเมื่อมีการลงนามเซ็นสัญญานั่นก็คือการที่รัสเซียและยูเครนจะต้องรักษาความปลอดภัยไม่โจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานของกันและกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันสถานีรถไฟสนามบินหรือสิ่งอื่นใดที่ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยยังไม่แน่ชัดว่ามันจะรวมไปถึงสนามบินทางด้านการทหารหรือฐานทัพทหารหรือเปล่านะเป็นระยะเวลา 30 วันอีกทั้งต้องการแลกเปลี่ยนนักโทษและการปล่อยตัวผู้ถูกคุมตัวโดยในครั้งนี้สหรัฐเรียกร้องให้รัสเซียปล่อยตัวพลเรือนและการส่งเด็กชาวยูเครนที่ถูกย้ายถิ่นฐานไปยังรัสเซียโดยไม่สมัครใจกลับมายังประเทศส่วนทางฝั่งของรัสเซียก็ได้มีการขอให้ทางสหรัฐนะครับผมยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อสถาบันทางการเงินบางแห่งของรัสเซียและยกเลิกข้อจำกัดในการส่งออกอุปกรณ์ทางการเกษตรไปยังรัสเซียด้วยแต่ที่เป็นไฮไลท์หลักของเราใน EP นี้เลยนั่นก็คือที่ว่าทางฝั่งของยูเครนจะกำหนดมาตรการขอบเขตใหม่ให้กองทัพรัสเซียว่าสามารถผ่านเข้าออกในพื้นที่ของทะเลดำได้แล้วโดยทางกระทรวงกลาโหมของยูเครนได้ confirm กับฝ่ายเจรจาสหรัฐในเรื่องของ